วันนี้จะมาเล่าสถานที่ทำงานของหมอแห่งหนึ่งค่ะ คือศูนย์เลสิกปิยเวชจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราจะมาเจอกันที่ปิยเวชนั้น เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เรามาพบกันวันไหนตารางเป็นยังไง และบรรยากาศของที่โน่นเป็นยังไง จะทำอะไรบ้างระหว่างวัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยนะคะ ที่ศูนย์เลสิกปิยเวชนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชชั้น 6 ค่ะ เราสามารถกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 6 ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราอาจจะโทรมานัดก่อนเพื่อเจอกัน ซึ่งวันที่หมอตุลเข้าปิยเวชก็คือวันอังคารเต็มวันนะคะ กับวันเสาร์ช่วงบ่ายเย็นนะคะ แต่เวลาเราบอกว่าจะเจอกันบ่ายเย็นน่ะคนไข้ส่วนใหญ่จะต้องมาเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงเช้า อาจจะนัดมาตั้งแต่9โมงเช้าแล้วก็มาตรวจมาวัดมาขยายม่านตาคอย จนกระทั่งอาจจะเข้าสู่ขั้นตอนการหดม่านตาเลย เพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยก็จะต้องมาแต่ช่วงเช้านั่นแหละนะคะ ที่ปิยเวชก็จะมีเครื่องมือ ซึ่งรักษาสายตาซึ่งเป็นเครื่องของ Alcon และ Product ที่เรามีนะคะก็มี Trans Epithelial PRK มี SBK LASIK และมี Femtosecond Laser LASIK นะคะ ซึ่ง Trans Epithelial PRK เราคงบอก เอ๊ะ ได้ยินแต่ PRK PRK Trans PRK คืออะไรนะ เรารู้อยู่แล้วว่า PRK เป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบนให้เกิดแผลกว้างนะ จากนั้นก็ยิงเลเซอร์รักษาสายตา Trans PRK ก็เป็นของที่พัฒนาขึ้นมา โดยการบอกว่าเราจะไม่ขูดด้วยมีดที่ทื่อหรอก เดี๋ยวเราใช้เลเซอร์ขูดชั้น epithelium ออกเลย จากนั้นก็ใช้เลเซอร์เดียวกันนั้นเจียระไนรักษาตา และนี่ก็คือ Trans Epithelial PRK จะสังเกตว่าข้อดีคือเราไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไร แตะบนกระจกตาเลย ในคนที่กลัว ในคนที่เคยผ่าตัดมาก่อน แล้วเสี่ยงที่ว่าถ้าเราขูดแล้วจะเกิดความไม่สม่ำเสมอของพื้นผิว เราก็หันมาทำ Trans Epithelial PRK เป็นหัวใจสำคัญ รวมทั้งกลุ่มวิชาชีพบางวิชาชีพที่เขากำหนดให้ใช้ PRK นั่นเองนะคะ Product ที่ 2 คือ LASIK ที่ใช้ใบมีดที่เรียกว่า SBK การทำงานของ SBK ก็ไม่มีอะไรมาก SBK เป็นเครื่องแยกชั้นกระจกตา ใช้เปิดฝากระจกตาในเลสิก จากนั้นใช้ Excimer Laser ปิดกลับนะคะ ซึ่งเครื่องของที่นี่เนี่ยเราใช้ของ Alcon นะคะ ส่วนการรักษาวิธีที่ 3 ซึ่งเป็น Product ที่ปิยเวชก็คือ Femtosecond Laser LASIK ค่ะ ที่เนี่ยเราก็จะมีเครื่องเลเซอร์ 2 ตัววางกันเป็นตัว L นะคะ สมมุติว่าถ้าเราทำ Femto LASIK เนี่ยเราก็จะอยู่ใต้เครื่อง Femtosecond Laser ก่อนนะ เราก็จะนอนแล้วก็ใช้เครื่องมือนะแตะเบาๆที่ตายิงเลเซอร์ แล้วก็เปิดฝากระจกตาขึ้นมาหลังจากยิงเลเซอร์นั้น จากนั้นก็สวิงเตียงมาอีกเครื่องหนึ่งเพื่อใช้ Excimer Laser ในการรักษาสายตาสั้นยาวเอียงนะคะ ที่นี่สมมติว่าถ้าเรามาตรวจอย่างเดียวนะคะ เราก็จะมาเจอหมอ มาตรวจหลาย ๆ อย่าง คืออันได้แก่ตรวจวัดสายตา ดูความหนากระจกตา ดูเรื่องตาแห้ง ขยายม่านตา พบหมอจอตา แล้วก็วัดสายตาหลังการขยายม่านตา ทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาถ้าตรวจอย่างเดียวนะ ประมาณ 3 ชั่วโมง ให้เผื่อเวลามาด้วย ให้อาจจะเตรียมงานมาทำด้วย กรณีที่เราทำได้เราคุยกับหมอตุลยาแล้ว เราสามารถนัดวันผ่าตัดอีกวันหนึ่งได้เลยนะคะ แต่กรณีที่อยากทำเลยบางครั้งเราก็จะรอให้ม่านตาหด ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ในช่วงที่รอที่ปิยเวชมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีร้านกาแฟสตาร์บัคมีโอบองแปง แล้วก็ร้านอาหารจะอยู่ที่ชั้น 2 ซึ่งกับข้าวเขาอร่อยมากๆ รวมทั้งมีร้านทำผมด้วยค่ะ ร้านทำผมที่ปิยเวชนี่ฝีมืออย่างนี้เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ด้านหลังปิยเวชเนี่ยยังมีโซนที่เป็น wellness ชื่อทริอาบางคนระหว่างที่รอก็ไปนวดก็ได้ หรือไปทำหน้าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณโซนปิยเวชเนี่ยมีที่ให้ทำไม่เหงาเลยนะคะ แถมกับข้าวยังอร่อยอีกต่างหาก ถ้ากรณีจะผ่าตัดในวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าสนใจที่จะมาเจอกันที่ศูนย์เลสิกปิยเวชนะคะ สามารถนัดพี่เลขาทั้ง 4 คนได้ หรือคุยกันทางLINE OA จากคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันที่ศูนย์เลสิกปิยเวชค่ะ บ๊ายบายค่ะ